พี่เป่า พี่ดูสิ พี่ขับรถยังไงเนี่ย ชนเขาแล้ว
พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับค่าซ่อมเมื่อไหร่ครับพี่
รอยยับขนาดนี้ก็ต้องหมื่นสองหมื่นแหละ
พี่เขาบอกว่าจะเอาเป็นหมื่นเลยอะ
โห เป็นหมื่นเลยเหรอ เอาเยอะขนาดนี้มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูไม่มีให้หรอกนะเงินน่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะมินดื้อที่จะเอารถคันนี้ออกมาใช้เนี่ยเรื่องวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าพี่มีรถเป็นของตัวเอง เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้นะ จนก็จน นี่หนูมาคบกับพี่ได้ไงวะเนี่ย พี่เป่า พี่ดูสิ พี่ขับรถยังไงเนี่ย ชนเขาแล้ว
ไม่เป็นไรนะมิ้นเดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์กับเขาเอง
เออ
โอ้ย ไปแล้ว พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับค่าซ่อมเมื่อไหร่ครับพี่
โห แบบนี้เรียกประกันดีกว่า เรื่องน่าจะยาวอะ ไปคุยที่ร่มไป
ครับ
น้องโทรเรียกประกันเลย
พอดีรถคันนี้ไม่ใช่ของผมครับพี่ คงเรียกประกันไม่ได้หรอกครับ
เอา แล้วทำไงอะ รอยยับขนาดนี้ก็ต้องหมื่นสองหมื่นแหละ
เป็นหมื่นเลยนะครับพี่ งั้นผมขอไปคุยกับแฟนแป๊บนึงนะครับ พี่รอตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเค
มิ้นออกมาแป๊บนึง เร็วๆ
อะไรเนี่ยพี่
มิ้นพี่เขาบอกว่าจะเอาเป็นหมื่นเลยอะ
โห เป็นหมื่นเลยเหรอ เอาเยอะขนาดนี้มิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูไม่มีให้หรอกนะเงินน่ะ พี่ก็โทรเรียกประกันสิ
จะบ้าเหรอ นี่มันรถเจ้านายพี่ถ้าเกิดพี่โทรเรียกประกันเจ้านายรู้ขึ้นมาพี่ก็โดนไล่ออกดิ
ใครใช้พี่จนล่ะ จะออกไปเที่ยวทั้งทีรถก็ไม่มี พอเกิดเรื่องแบบนี้ พี่จะมาโทษหนูเหรอ
ถ้าไม่ใช่เพราะมินดื้อที่จะเอารถคันนี้ออกมาใช้เนี่ยเรื่องวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
นี่พี่ ถ้าพี่มีรถเป็นของตัวเอง เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้นะ จนก็จน นี่หนูมาคบกับพี่ได้ไงวะเนี่ย
พี่ว่าเรารีบหาทางออกกันดีกว่าอย่าเพิ่งมาพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้เลย
พี่กล้าขึ้นเสียงใส่หนูเหรอ ถ้าพี่ไม่มีปัญญา ก็ไม่ต้องมาโทษหนู เลิกกันเถอะห่วยว่ะ
มิน มิน
เอาน้อง ตามไปสิ เพิ่งรู้จักกันสินะ
ครับ
เธอถึงได้แสดงท่าแท้ออกมาซะจนหมดเปลือกเลย ถ้าปล่อยไว้อย่างเนี้ย เธอก็เอาไปบอกใครต่อใคร ว่าเธองอนแล้วนายไม่ง้อนะ
ช่างมันนะครับพี่ ถ้าเกิดเขาอยากเลิกผมก็ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผมโทรให้เพื่อนผมมาช่วยนะครับรอแป๊บนะครับ ฮัลโหลไทเกอร์ พอดีมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ กูขอยืมเงินสัก10,000ดิ ฮัลโหล ครับนะครับพี่ ฮัลโหลครับพี่ตี ผมเป่าเองนะครับผมขอยืมเงินสัก10,000ฮัลโหลฮัลโหล
พี่เป็นไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อผมไม่เป็นไรแค่รถชนท้ายนิดหน่อยเอง
เป็นเพราะหนูเองแหละ ที่อยากได้เสื้อตัวนี้แล้วให้พี่จอดรถอย่างเงี้ย หนูขอโทษนะ
เอานะ ดูผมสิไม่เป็นไรสักหน่อยหายห่วงได้เลยนะครับ
พี่นี่โชคดีจังเลยนะครับ ที่มีภรรยาแบบนี้
เป็นสามีภรรยากัน ก็ต้องผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกันก่อน ถึงจะได้รักกันมากขึ้น แยกกันไม่ได้หรอก เห็นเหตุการณ์ของนายเมื่อกี้แล้ว ทำให้พี่นึกถึงช่วงแรกๆของพี่เลย ฮัลโหลพี่เอก พอดีผมต้องผ่าตัดอ่ะ พี่เอกพอจะมีเงินให้ผมยืมไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลไซ ไซมีเงินให้พี่ยืมไหมอ่ะ ฮัลโหลไซฮัลโหล
ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวจูช่วยหาทางออกอีกทาง พี่ไม่ต้องเป็นห่วง ฮัลโหลค่ะแม่ แม่คะ แม่ช่วยถอนเงินของหนูออกมาให้หมดเลยนะคะ พอดีว่าหนูต้องรีบใช้เงินค่ะ
โชคดี การผ่าตัดครั้งนั้นผ่านไปด้วยดี ทำให้เราสองคนผ่านบททดสอบของชีวิตคู่ เราสองคนเป็นที่พึ่งพากันและกัน เวลาเจอปัญหาก็อยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ไม่มีเงินก็อยากติดต่อญาติพี่น้องของเรา บางทีไม่ได้รับความช่วยเหลือ ยังทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงไปอีก เพราะอย่างนี้ไง การเลือกชีวิตคู่จึงสำคัญ การที่เราจะก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ โดยไม่สูญเสียคนที่อยู่ข้างๆเรา นั่นแหละคือรางวัลของชีวิตคู่
พี่นี่โชคดีมากเลยนะครับ ที่มีภรรยาที่ดีแบบนี้ ไม่เหมือนผม
เอานะ ถึงเวลาก็มาเองแหละ นายไปเถอะรถพี่มีประกันอยู่
ขอบคุณมากครับพี่
โชคดี
ครับ